ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกและพรบพรบคอมทั้งหมดค่ะท่านประธานคะเมื่อเร็วๆนี้ดิฉันได้เห็นพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นะคะไม่กี่วันนี้ค่ะมีใจความว่าประยุทธ์ลั่น ปิดประตูนิรโทษกรรม ดิฉันขอถามสองคำถามค่ะฝากท่านประธานไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย หนึ่ง ท่านพูดหมาๆแบบนั้นได้ยังไงคะ
ท่านอมรัตน์ครับ ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ท่านท่าน
พูดว่าอะไรคะ
ที่ที่พูดสุดท้ายเนี่ยแหละครับบอกว่า นายกพูดหมาหมาได้ยังไงเนี่ยมันมันไม่ควรจะเอามาใช้ในสภาแห่งนี้
ค่ะ
ท่านท่านถอนครับ
ได้ค่ะดิฉันขอถอนนะคะว่าคำพูดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะปิดประตูการนิรโทษกรรมเป็นคำพูดหมาๆค่ะ และ
ไม่ไม่ต้องย้ำอีกแล้วครับขอให้ถอนคำพูดก็พอ ท่านถอนเลย
ถอนค่ะขอถอนค่ะ
คือคืออย่างนี้
และ